สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot ในวันนี้นะคะ หมอมินจะทำ random ในหัวข้อที่ว่ารักที่แตกหักพังไปแล้ว ตอนนี้นะคะ เขาเป็นอย่างไรคะทุกคน แล้วมีโอกาสหวนคืนไหม ดวงที่หมอมินจะ random อยู่นี้ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกราศีเลย แต่อย่าเอาการดูดวงทั่วๆไปไปตัดสินใจว่าเป็นของเราทุกอย่างนะคะทุกคน มันเป็นดวงสุ่มอะเนาะ อยากให้ดูเป็นแค่แนวทาง เป็นแง่คิด เป็น guideline นะคะตรงนี้ หมอมินอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นึกถึงครูบาอาจารย์คุณแล้วนึกถึงคนคนนั้นนะคะ ที่เราต้องแตกหักพังกันไป ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เพราะอะไร มาดูพลังงานฝั่งเขากันเลยนะคะ ติดตามรับชมหมอมินได้นะคะทุกคน หมอมินจะทำ random ช่วงเช้าหนึ่งคลิปเนาะนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นกลางคืนนะคะหนึ่งคลิป เป็นสองคลิปเนาะ แต่ถ้าวันไหนที่มีธุระมากๆ ก็จะเป็นคลิปเดียวนะคะ กลางคืน random นะคะ ตรงนี้ มาดูกัน เขาเป็นคนราศีอะไรธาตุอะไร ไปแรกเลยค่ะ เจ็ดดาบนะคะ ที่ผ่านมา อันนี้ธาตุลมตึงกุมเมถุนเนาะ ที่ผ่านมาหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นเรื่องที่เขาทำอะไรลับหลังเรา แอบคบ แอบแชท แอบคุยนะคะ ตรงนี้ทำลับๆล่อๆ มีเรื่องบาดหมางเสียใจกันมานะคะ ทุกคนตรงนี้ มาดูใบต่อมาอย่าลืมนะคะ ความแอบความลับ ไม่มีในโลกใบนี้ ดูใบต่อมาสี่เหรียญนะคะ เขาถามว่าเขายังคงหวงแหนยังคงคิดถึงคุณไหม แม่หมอก็ต้องตอบตามไพ่ว่ายังคงหวงแหนและคิดถึงคุณ แต่คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่รักตัวเอง รักแต่ตัวเอง ถ้าท่านใดอยากบอกหมอว่าไม่มีใครไม่รักตัวเองหรอกหมอ เออ นี่คุณพูดถูกนะ หมอไม่ได้เถียงค่ะ <laughs> แต่การรักตัวเองถ้าเรานะคะ มีแฟน ถ้าเรารักแต่ตัวเองอยากทำอะไรก็ทำตามใจ จะกินจะเที่ยวจะเล่นจะดื่ม ทุกสิ่งทุกอย่างโยนรับผิดชอบให้คนนี้ คนเดียว คนที่เรารัก แปลว่าคุณรักตัวเองแบบเห็นแก่ตัวนะคะ ถูกไหม แม่หมอมีมารยาทเฉยๆนะคะ ถ้าเราอยู่ด้วยกันก็คือเราต้องแชร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะ แม่หมอว่าความรักมันถึงจะไปได้ตลอดรอดฟังนะคะ มาดูใบต่อมา แต่นี่คือยังหวงแหนคุณก็ได้นะ เจ็ดถ้วย บางครั้งนะคะที่แตกหักออกมา ความรู้สึกเราก็ได้ที่ อุ๊ย ไม่มีใครนะคะ อยากได้ความรักที่ไม่ชัดเจนหรอกค่ะทุกคน คนนี้อาจจะเป็นคนที่เด่น อาจจะเด่นในทาง ในทางโซเชียล หรือนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ก็ได้นะคะ ถึงแม้ไม่ได้เด่นอะไรในโซเชียล เราก็สวย คือเขาอาจจะสวยหล่อหรือดูดี แต่ทุกคนดูดีนะคะทุกคน เพียงแต่เวลาเรารักใคร เราก็รักเป็นคนๆ ทุ่มเท ซื่อสัตย์ นะไม่ได้แปลว่าเอ้รักมีเราแล้วก็ยังเผื่อเลือก อย่าค่ะยังค้นหาใครไปเรื่อยๆอย่างนั้นก็มีนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะค่อนค่อนข้างเป็นคนที่มีตัวเลือกก็ได้นะที่ทำอะไรลับๆล่อๆไม่ค่อยจริงจังกับเราไม่ค่อยจริงใจคุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะเขามีคนคุยหรือทางเลือกอื่นหรือเปล่าตรงนี้เราก็อยากจะแตกหักออกมาก็ได้นะทุกคน นะ เด็กถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกบางคนคุยกับคนอายุน้อย หรือความรักนี้นะคะ ตัวเขาอาจจะเหมือนมองว่าเอ๊ะเราไม่คงไม่ห่างหายไปไหนหรอกเราเหมือนปลาอยู่ในถ้วย ยังกลับมาเพื่อเรายังอยู่เพื่อเรายังอยู่ยังอยู่รอเพื่อเราไม่มีใครที่จะทนอยู่หรืออยู่ทนแล้วรอเพื่อเรานะทุกคน ตรงนี้เนาะ มาดูใบต่อมา ห้าถ้วยนะคะไม่ว่าเขาทำผิดอะไรกับเราที่แตกหักเนาะรักที่แตกหักไปแล้วนะตอนนี้เขาเป็นอย่างไร นะแม่หมอว่าทำไมเขาเสียใจอะ เอ่อเขาไม่ได้มีความ alert หรือหรือสุขนะคะทุกคนถึงแม้สมมุตินะคะว่าเออแม่หมอเพิ่งพูดว่าเขาก็มีคนคุยใช่เจ็ดถ้วยอะมันเป็นแค่เงามีเสน่ห์คุยก็ตาม บางคนเมื่อแตกหักคุณไปแล้วคุยแก้เบื่อแก้เซ็งแก้เหงาแม่หมอไม่ได้พูดว่าดีนะคะหรือไม่ดีนะแม่หมอพูดตามไพ่นะคะรักที่ดีคือเวลาเราคบใครก็คือความซื่อสัตย์ถูกไหมคะ นะแต่ถ้าแตกหักคุณไปแล้วหนึ่งอาจจะแตกหักเรื่องเขาเจ้าชู้ก็ได้หรือสองนะคะตอนนี้เขาเป็นยังไงแม่หมอว่าเขาก็ยัง มีคนคุยแต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับเขานะคะหรือที่แตกหักกันมาเป็นเพราะเรื่องนี้แหละ เขาเศร้านะทุกคนเขายังคงหวงแหนคุณก็ได้นะสี่เหรียญ เขาแอบเศร้าอะค่ะ นะแต่สี่เหรียญเนี่ยเป็นคนเก็บความรู้สึกนะ อยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาคงไม่อยากบอกความรู้สึกให้ใครรู้หรอกค่ะอาจจะทำยิ้มแย้ม alert ก็ได้เหมือนแบบเฉยๆก็ได้นะคะแต่ในใจลึกๆอะเศร้าคุณเห็นไหมห้าถ้วยแอบเศร้า ยังอะไรอาวรณ์ยังห่วงหายังคิดถึงเรื่องเก่าๆที่มันล้มมันพังลงไปเห็นไหมคะถ้วยมันล้มถ้วยความรักมันล้มมันพัง อันนี้อาจจะเป็นบ้านเป็นอะไรคุณกับเขาบางคนคบกันเป็นแฟนแล้วบางคนเป็นครอบครัว หรือบางคนก็คือเรามองอนาคตร่วมกันแล้วแล้วความสัมพันธ์มันก็ มันก็พังลงไปค่ะทุกคนถ้วยมันล้มเขาก็ยังเฝ้ามองสิ่งที่มันล้มมันพังตลอดนะยังเสียดายอะไรอาวรณ์ยังคงหวงแหนอยู่ ตรงนี้นะคะ เด็กถือดาบนะ นะธาตุลมตุลกุมเมถุนเขาส่องคุณนะ ยังส่องยังเสียดายแอบอะไรอาวรณ์ ส่องคุณอยู่นะคะตรงนี้ นะถ้าบางคนถูกบล็อกกันไปอาจจะส่องทางอื่นก็ได้นะมีเยอะแยะที่จะส่องได้นะคะแต่ที่แม่หมอบอกคือยังส่องอยู่หรือความรักความสัมพันธ์นี้เขาเป็นคนดื้อเอาแต่ใจคุยแล้วรู้สึกเหนื่อยมากๆนะเล็กๆน้อยๆถ้าเจอไพ่เด็กขึ้นไปกับเด็กถือดาบเนี่ยแม่หมอไม่ได้บอกอายุน้อยอย่างเดียวบางคนอายุเท่าเราหรือมากกว่าก็นิสัยเด็กเกินเอาแต่ใจโลกเนี่ยจักรวาลเนี้ยนะฉันนี่แหละเป็นศูนย์กลางอยู่คนเดียวณตอนนี้ก็มาเศร้านะทุกคน เศร้าแล้วก็คงคิดได้แหละ The Fool นะคะ ถ้าที่ผ่านมาบางคนบอกเอ้ยแม่หมอ แตกหักหรือหลุดจากมาเนี่ย เป็นเพราะเขาชิวๆหรือไม่เคยมีสถานะให้เราก็ได้เห็นไหม เขาหรือเขาอยากมีชีวิตอิสระเขาก็ได้เป็นแล้วแต่ทำไมเขายังเศร้าล่ะคะทุกคน เขาอยากทำอะไรก็ทำไม่ต้องมีกรอบนะคะอยู่กับเราก็มีกรอบอยากคุยกับใครก็คุยแต่ตอนนี้ทำไมรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงอ่ะ The Fool คือเลขศูนย์อะนะเลขศูนย์คือดาวมฤตยูก็ได้นะแล้วเลขศูนย์คือ มันตีไข่ไม่แตกอ่ะก็คือ ทุกคนนะคะอยากมีหนึ่งสองสามนะความมั่นคง เออนะคะคนนี้เขาคิดว่าเออตอนนี้ก็อิสระแต่ทำไมเขากลับกลายเป็นว่าเศร้าเขาโหยหาและกอดรัดความรู้สึกไว้นี้กับคุณเห็นไหมคะยังคงคิดถึงคุณยังคงแอบส่องคุณอยู่อะ ยังคงอยากได้คุณอะ แอบเศร้าไม่พอนะแอบร้องไห้ไม่พอแอบเครียดด้วยค่ะคิดมากด้วย ส่องไปคิดมากไปเครียดไปกุ้มไป อ่าเศร้าไป คิดเยอะมากเลยนะคะทุกคนตอนนี้ นะคะ นะ ชีวิตไม่มีคุณเนี่ยมันเศร้าอ่ะเครียดมากคิดมากเลย นะคะตรงนี้ อืม มาดูใบต่อมา สองไม้เท้าบางคนคุยกับคนทางไกลก็ได้ ทางไกลทางคนละจังหวัดคนละอำเภอคนละประเทศคนละรัฐ นะคะ แต่ถ้าอยู่ใกล้ก็เหมือนไกลนะคะทุกคนตรงนี้เขารอนะบางคนคุยทางออนไลน์เรื่องเงียบหายไปเฉยไหมนะคะ ตรงนี้เขาอาจจะที่ผ่านมาอาจจะไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ก็ได้แต่ตอนนี้มาเครียดเพราะเคยคุยทุกวันหรือเปล่า สองไม้เท้านะคะคิดถึงรอรอโอกาสรอจังหวะนะคะคุณเห็นไหมที่เขามองออกไปไกลๆมองออกไปแบบเนี้ย มีคนที่คิดนะคะคิดมากด้วย นะคะอยากคิดก็คืออยากวนกลับมาทักอยากพูดอยากคุยอยากได้แต่ส่องตอนเนี้ย The Hermit ชกันลัคนากันนะคะ คนนี้นะถ้าก้าวดาบขึ้นมาคู่ Hermit นะคะคงไม่ได้เป็นซึมเศร้านะทุกคนบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มเป็นหรือเปล่านะคะอย่าอยู่คนเดียวเนาะ คิดมาก เป็นปมอะไรบางสิ่งบางอย่างอดีตของเขาก็ได้นะที่ห่างเราออกมาค่ะทุกคนทั้งที่ใจอ่ะมันคิดถึงมาก แม่หมอว่าถ้าท่านใดมีเคยมีปม ทุกคนมีปมในอดีตนะคะเคยเจ็บปวดเสียใจมาทุกคน แล้วพอมาเจอสิ่งที่คิดว่าเอ๊ะมันใช่แต่กลับถอยออกมาเพราะแค่ความกลัวเมื่ออดีตที่เคยเกิดมาก่อน หมอว่าการมองอนาคตมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่ามองแล้วทำให้เรา เราคิดมากก็คืออย่าไปโฟกัสอดีตที่ผ่านมาก็ต้องปล่อยไปวันนี้สำคัญที่สุดนะคะทุกคน The Hermit เป็นไพ่ของการนิ่งเงียบและตื่นรู้ทางจิตวิญญาณด้วยนะ เขาคิดนะคะคิดทบทวนอะไรหลายอย่าง The Hermit เป็นภาวะที่คิดถึงเรื่องเก่า นะคะ หกดาบความรักความสัมพันธ์นี้มันห่างกันมาแล้วล่ะหมอมินว่า นะคะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นคุณหรือเปล่าที่เคยพยายามแล้วล่ะในความรักความสัมพันธ์ทุ่มเทดูแล บางคนเป็นลูกมีมีครอบครัวด้วยกันเห็นไหมคะมีพ่อมีแม่มีลูกเนี้ย ความรักแน่นอนล่ะค่ะ เราก็ต้องอยากไปให้ถึงฝั่ง มีอุปสรรคปัญหาแค่ไหนเราก็จะพยายาม เห็นไหมคลื่นมาเราก็พยายามในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเราก็ได้ที่พยายามฝ่ายเดียว บางคนอาจจะไม่ได้เป็นแบบ เออ เราไม่ได้มีลูกนะ หมอมินก็คือความรักแน่นอนเหรอ เราทุ่มเท เราดูแล เราพยายามในความสัมพันธ์ กลับกลายเป็นว่า เฮ้ย เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียว แม่หมอว่าการตื่นรู้ของเขา เขาคิดได้หมดเลยนะ ตอนนี้นะคะ ห่างออกมา คิงถือไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงหโน ทำงานเก่ง ทำงานมากนะคนนี้ มีความสามารถหลากหลาย หุ่นนักกีฬาด้วย นะ การแตกหักการนิ่งกันออกมาตรงเนี้ย ไปทำอะไรแม่หมอว่า เราทุกคนก็น่าจะไปโฟกัสในสิ่งที่เราจะทำนะ ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องงาน คือนะคะ อยู่กับตัวเองก็ได้นะคะทุกคน แต่ลึกๆแล้วถ้าเขาอยู่กับตัวเองเขาจะนิ่ง แล้วเขาคิดเรื่องราวเก่าๆ แอบเครียด แอบเศร้า แอบร้องไห้ด้วยนะ เนี่ย เห็นไหมเขามองเรือออกไปตรงนี้แปลว่าคิดถึงคุณ ยังคงโหยหา ยังคงเฝ้ารอ นะโดดเดี่ยวมากๆเลย นะคะ ความรักนี้ที่ผ่านมาเนาะ มีคุณเคยเคียงข้าง คุณเคยให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาไม่ว่าทุกข์ร้อนอะไรมา คุณ support คุณดูแล support เนี่ยแม่หมอบอกนะ ไม่ได้ ไม่ใช่แต่เงินอย่างเดียวนะคะ บางทีมีปัญหาอะไรเราก็คอยแก้ไขให้อยู่เคียงข้าง เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นรัก เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ไม่ใช่แต่ความรักอย่างเดียว เราเป็นทั้งกัลยาณมิตรให้เขา แต่ณตอนนี้ไม่มีคุณเลย บางคนเป็นเรื่องความขัดแย้งนะคะ ต่างคนต่างห่างเหินออกมา หรือบางท่านความรักในที่ผ่านมาเขาเคย เขาคงเคยทำอะไรลับหลังเรา ตอนนี้รู้สึกว่าเงินทองก็ล่มไล่หลอ ห้าเหรียญนี่ขาดนะคะ การเงินการทอง มีน้อยค่ะทุกคน นะคะ แล้วก็โดดเดี่ยว ชีวิตครึ่งๆกลางๆเลย ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอะไรเลย คิดขึ้นมาเรื่องของคุณแล้วมันก็มีแต่ทุกข์เศร้าอ่ะ แล้วก็เสียใจนะคะ เนี่ย โดดเดี่ยวเสียใจ นะคะ The Tower คนเกิดวันอังคารมันพังจริงๆด้วยในความรักบางคนที่ผ่านมาไปโป๊ะแตก หรือไปจับได้หรือไม่ว่าจะเขาบอกก็ตาม ณ ตอนนี้แม่หมอว่าเขาน่าจะไม่แน่ใจในสิ่งที่เขาต้องการแล้วทีแรกนะคะ มันคิดว่ามันใช่ ทุกคนคิดว่าใช่หมดแล้วแรกๆอะค่ะ แต่พอนานๆไปมันเริ่มไม่ใช่แล้ว มันเริ่มรู้ใจตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณห่างออกมา The Tower นี่มันพังนะคะทุกคนความรักพัง เขาได้แต่เก็บความรู้สึกเสียใจแต่เก็บอาการอาจจะแอบสืบแอบส่องคุณอยู่ก็ได้ แต่ไม่กล้าสู้หน้า ถ้าท่านใดแต่งงานจดทะเบียนอาจจะเป็นเรื่องการหย่าร้างก็ได้นะ นะ แต่ถ้าเป็นความรักความมั่นคงที่คุณดูแลคุณ support นะ แม่หมอว่าที่ผ่านมาเขาปิดหูปิดตาไม่เห็นความดีที่คุณทุ่มเทเลย ตอนนี้ได้แต่ น่าจะเบิกเนตรตัวเองแล้วเห็นแล้ว แต่เรือมันเห็นไหมคะบ้าน หันหลังให้ นะเขาได้แต่อึดอัดกดดัน ไม่รู้จะทำอย่างไรค่ะทุกคน บางคนก็มีปัญหาความไม่เข้าใจขัดแย้ง บางคนก็มีคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณ ยกตัวอย่างบางคนเป็นคุณพ่อคุณแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งพี่ น้องเพื่อนฝูง บางคนมีลูกติดก็เป็นลูกหลานอย่างนั้นก็ได้นะคะ ตรงนี้ นะคะหรือพวกคุณด้วยล่ะค่ะวุ่นวาย สี่ดาบความรักความสัมพันธ์นี้นิ่งมากแม่หมอว่าไม่รู้ว่าเขาไม่สบายด้วยหรือเปล่า ทั้งนิ่งนะคะแล้วก็สุขภาพก็ไม่ค่อยโอเค การเงินเงินทองก็ล่อยหลอ คือเอาง่ายๆเขาพังมากๆ ชีวิตพังล้มเหลวเพราะตัวเขาเอง แต่ทีนี้ก็มาเศร้ามาเสียใจอยู่เช่นนี้นะคะ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะทุกคน วันนี้วันจันทร์นะคะ วันที่ สิบแปด เดือนพฤศจิกายนเนาะ นะคะหมอมินปล่อยคลิปตอนเช้านะคะ ทำคลิปตอนเช้า ความคิดที่เขามีต่อคุณ แม่หมอว่าคนคนนี้หกไม้เท้าไพ่วิกตอรี่ความสำเร็จ เขาคิดอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับคุณนะ การที่เขาจะประสบความสำเร็จที่ผ่านมา มีคุณคอยเคียงข้าง นะคะ มีคุณคอยดูแล อย่าลืมนะคะ บางทีเบื้องหลังความสำเร็จของใครบางคนของแฟนเรา อย่าละเลยคนที่อยู่ข้างกายคุณ เขาอาจจะ support เขาดูแล เขาเป็น ที่ปรึกษาอะไรเยอะแยะกว่าคุณจะสำเร็จก็ได้ พอคุณสำเร็จคุณเติบโตแล้ว อย่าทำให้เขาเสียใจโดยการหักหลังเขา นะคะ คิดถึงคู่ทุกข์คู่ยาก ตอนที่อยู่ร่วมกัน เขาอยากไปต่อกับคุณนะคะ หกไม้เท้าไพ่ Victory เนี่ยแห่งความสำเร็จคือ อยากไปต่อกับคุณ อยากพูดอยากคุยอยากถามข่าวคุณมากมายเลย บางคนอาจจะถามข่าวทางคุณทางสายเพื่อน ทางญาติพี่น้องหรือใครก็ตามที่คุณอาจจะรู้จัก หรือถ้าตัวเขาก็คืออยากพูดอยากคุยอยากกลับมาปรับความเข้าใจแหละ สี่ไม้เท้านะคะ สามเหรียญนี่นะคะ อาจจะเป็นตัวเขาที่ผ่านมาเขาคิดนะคะ ว่าเขาเคยดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ด้วย ถ้าดึงใครเข้ามาไม่ใช่ทางสายออนไลน์นะคะ คนที่คุ้นเคย คนรู้จัก คนที่เขาดีลงานประสานงานเพื่อนของเพื่อน คุยกันประจำอ่ะ แล้วมันก็อาจจะเกินเลย แล้วก็รู้สึกแบบมัน มัน มันรู้สึกใกล้นะคะ แต่แม่หมอไม่อยากจะไปโทษว่าความใกล้ชิดพูดคุยกันทุกวันหรอก เพราะว่าคนเรารักกันมันต้องมีสติและความมั่นคงนะคะ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วล่ะพังมากๆชีวิตเขา หมอมินว่าเขานึกถึงคุณ นึกถึงความสุขคุณเห็นไหมสีไม้เท้าเนี่ย คุณเคยเป็นครอบครัวก็ได้ หรือคุณกับเขาคาดหวังที่จะอยู่ร่วมกัน เคยมีความสุขร่วมกันภาพโมเมนต์นี้มันขึ้นมาในหัวเขา ในมโนความคิดของเขาหมดเลยค่ะทุกคน สีไม้เท้าอะเนาะ อัศวินถ้วย ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หมอมินว่าเขาอยากเดินหน้ามาง้อคุณ อันนี้ความคิดของเขานะ ไม่รู้ความคิดของท่านใดแหละ มันเป็นดวงสุ่มนะคะทุกคน หมอเข้าใจนะ บางคนบอก เอ่อดูมาตั้งหลายปีแม่หมอไม่กลับมา คุณต้องรักตัวเอง บางคนบอกกลับมาแล้วแม่หมอ แต่หนูก็กลัวเขาทำให้เราเจ็บอีก เห็นไหมคะ บางคนกลับมา บางคนไม่กลับ มันเป็นดวงรวมนะคะ แม่หมอก็พูดตลอดเลย นะ ตรงนี้ ใจลึกๆอะเขาอยากกลับมาง้อคุณ แต่ถ้าคุณเคยง้อเคยตามเขาก่อน คุณไม่ทำแล้วนะ หมอมินว่าถ้าอย่างนั้นเขาจะนึกอย่างนี้เหรอ อัศวินถ้วยมีความรู้สึกว่าอยากกลับมาง้อคุณ อยากขอโอกาสคุณ อยากเดินหน้าจีบคุณ นะคะ บางคนความรักอยู่ไกลไม่อัศวินถือไม้เท้า แต่ถ้าอยู่ไกลมันนิ่งเงียบอะเนาะ เขาอยาก take action ในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะทุกคน อยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์ อยากกลับมา มั่นคงน่ะ เหมือนเดิมอะ มันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ นะ คิงถือไม้เท้าค่ะ มันร้อนรุ่มอยู่ในใจเนาะ มีแต่ไม้เท้าออกมาเนี่ย อยู่ในใจเขาเนี่ยมันสุมหมดเลยทั้งความรู้สึกอึดอัดตัน อึดอัด อึดอัดอั้นตันใจอะ สามดาบนะคะ ความรักนี้เขาเจ็บปวดยิ่งนัก เสียใจมาตลอด ที่ทำผิดกับคุณมาตลอด แม่หมออ่านไพ่เล่าเรื่องอ่านมาตลอดนะ ไพ่จะเชื่อมโยงกัน นะ ตรงนี้เจ็บปวดและเสียใจที่ทำให้ความรักเป็นแบบนี้ ถ้าเคยพูดจาทิ่มแทงใจคุณ ถ้าทำให้คุณเสียใจเรื่องดึงใครเข้ามาเนี่ย แม่หมอว่าเขารู้แล้วนะ เขาตื่นรู้แล้ว ตอนนี้ชีวิตเขาพังมากๆ เขาได้แต่เฝ้ามอง อยู่ห่างๆ เฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆ เรือนี่อยู่ไกล แปลว่าคุณกับเขาน่าจะห่างออกมาแล้ว นะ เฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆ ใจลึกๆอะรอ จะเคลียร์ จะคุยยังไง จะเข้าหาคุณแบบไหน จะง้อยังไง หนึ่งถ้วย อยากเริ่มต้นใหม่นะ ใจเนี่ยคิดอยากเริ่มต้นใหม่ แต่กลัวทำให้คุณเจ็บปวดมาแล้วเนี่ย จะ จะ คุณจะง้อได้ไหม นะคะ มันเป็นความรู้สึกของเขา เนี่ยเขาเสียใจและเจ็บปวดมาทุกคน สามดาบ หนึ่งถ้วยคืออยากง้อนะ นะคะ กับอัศวินถ้วยเนี่ย ใจลึกๆก็อยากง้อคุณ แต่ทำคุณเจ็บไว้อ่ะ จะกล้าสู้หน้าหรือเปล่านะคะ อ่า ยังไม่พอนะ เขาไม่เคยยอมรับผิดด้วยอัศวินดาบ หรือบางคนเป็นเรื่องสามดาบในใจร้อน ไม่ใช่เรื่องสามเศร้าก็ได้นะคะ นะ บางคนเป็นเรื่องสามเศร้า หมอจะอ่านไพ่ทุกใบที่ออกมา บางคนเป็นเรื่อง โอ้ย พูดจาทิ่มแทงใจเรามาก ไม่เคยยอมรับผิดหัวฟัดหัวเหวี่ยง <laughs> หัวร้อนตลอดเวลาค่ะ คนคนนี้ก็ได้นะ หรือบางท่านเป็นเรื่องสามเศร้าด้วย แล้วเขาไม่เคยยอมขอโทษเรา ไม่เคยยอมรับผิดที่ผ่านมา นะคะ จนมันต้องแตกหักพังไม่เคยได้ยินคำขอโทษจากเขาเลยอะไรประมาณนั้น แต่ตอนนี้เขาเสียใจนะทุกคน เนี่ยอยากกลับมามีความสุขเหมือนเมื่อก่อน นะตัวเขานี่แหละทำให้คุณเสียใจโดยดึงสามถ้วยนะสามถ้วยบวกสามดาบเข้าไปบวกสามเหรียญเข้าไปเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นมันมักเป็น third party นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยฉลองได้รับประสบความสำเร็จแต่ถ้ามันต้องมีไพ่ขยายเยอะๆแบบนี้เขาเรียกว่า third party ค่ะทุกคนที่เขาดึงใครเข้ามา ตรงนี้เขาบอกว่าคุณไม่เอาเขาแล้วล่ะ Queen of Swords หรือคำพูดคำจาเราชอบเอาชนะกันได้ด้วยนะคะถ้าท่านใดเป็นเรื่องความขัดแย้งนะ ก็อยากกลับมามีความสุขเหมือนเดิมนี่แหละ จะอ่อนจะยอมมากขึ้น นะขอให้ได้กลับมา แต่ถ้าเป็นสามเศร้าเนี่ยเขากลัวคุณไม่เอา คุณชัดเจนมากเลยต้องเคลียร์จริงๆนะถ้าจะกลับมา เคลียร์ไม่พอนะคะทุกอย่างคุณต้องไม่ทำอีกเพราะ Queen of Swords นี่หมอบอกเลยนะ ยอมหักไม่ยอมงอ แล้วแต่มันขึ้นแต่ว่าเป็นเรื่องใดด้วยนะ คุณบอกว่าถ้าเป็นเรื่องสามสามเศร้าเข้ามาเนี่ยเคยให้โอกาสแล้วโอกาสอีกขอโทษก็ไม่มีอย่างเงี้ยใครจะไปยอมล่ะถูกไหมคะมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล บริบทของแต่ละท่านด้วย เดทนะคะเขาบอกว่ามันจบกันไปแล้วหรือเปล่าเดทเนี่ย นะคะมีคนอยากรื้อฟื้นนะ แล้วมันจบกันไปแล้วหรือเปล่าคุณคงตัดจบเขาไปแล้วล่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะคุณเงียบไปเนี่ย นะคะ ตรงเนี้ย ใจลึกๆอะเขาอยากรื้อฟื้นนะคะทุกคนหกถ้วยคืออยากวนกลับมานะคะกลับมาแล้วจะเปลี่ยนแปลง เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมมีคนเดิมอยากกลับมาในรูปแบบใหม่จะทำให้มันดีกว่าเดิมเพิ่งรู้ว่ารักคุณมากนะคะทุกคนชีวิตเขาพังนะเขาได้แต่เจ็บปวดและเสียใจที่มันต้องเป็นอย่างเงี้ย และอีกอย่างกลัวคุณตัดเขาไปแล้วด้วยตอนนี้ไม่เอาเขาแล้วหรือเปล่า นะไฮโลแฟนชาวพฤษภลัคนาพฤษภ คุณทำให้ชีวิตเขามีความหมายมีสิ่งดีๆเข้ามาคุณเป็นเหมือนพ่อพระแม่พระตอนนี้เขาตื่นนะไพ่พระคือมีสติตื่นตื่นคือรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริงนะคะว่าที่ผ่านมาฉันทำอะไรผิดพลาดหนึ่ง สอง สาม สี่ให้ทำให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ นะคะเหตุเป็นอย่างนี้ต้นเหตุมันก็คือฉันเนี่ยแหละนู่นนี่นั่นเขาจะรู้แบบนั้นถ้าไม่เคยยอมรับผิดจะไม่รู้หรอกค่ะถ้าเราไม่รู้ว่าเราทำผิดอะไรเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่าไม่มีทางแก้ไขได้ เขารู้แล้วนะคุณเป็นสิ่งที่ดี นะเขาอยากให้อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้วนกลับมา ตรงนี้นะคะคิงทิงถือถ้วยเขารักคุณนะบางคนคุยกับพ่อไม้แม่ไม้เขารักคุณนะคะทุกคนคิงถ้วยอยากกลับมานะคะเมื่อมีคุณนี่เจ็บปวดยิ่งยิ่งนักอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ นะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ นะแต่ว่า กลัวคุณตัดจบเขาไปแล้วคุณใจแข็งมากๆเลยเขาบอกคุณน่าจะง้อยาก The Chariot บางคนทำงานเกี่ยวกับรถบางคนคุยทางคนทางไกลนะคะ คนคนนี้เขานึกถึงการเดินทาง The Chariot เนี่ยเห็นไหมคะ อ่าสองสปริงสองตัวนะที่จริงเป็นสปริงนะคะตรงนี้เนาะ นะแต่ตรงนี้เป็นรูปสิงห์หมอมินว่าความหมายคือเขาอยากเดินหน้าคุณอยากไปคู่กัน นะคะตรงนี้แต่มันสายไปหรือเปล่าสำหรับเขา นะคะเขาอยากจะชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่างอยากจะตัดปัญหาอะไรบางอย่าง แม่หมอเห็นเป็นสองประเด็นนะบางคนเป็นคู่ขัดแย้งกันมาตลอดเลยแต่มีคนที่ยังรักและคิดถึงนะคะอยากกลับมาแล้วปรับจูนปรับเปลี่ยน balance ใหม่ รู้แล้วไงว่าเราผิดพลาดเรื่องอะไร นะแต่ถ้าเป็นเรื่องสามเศร้าก็อยากกลับมาแต่ก็รู้เหมือนกันแต่ว่าสิ่งนี้คุณไปตัดสินใจเอาเองนะทีนี้เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ ในวันนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณในวันนี้นะคะทุกคน ใบแรกเลย Two นะคะ Two of Pentacles สองเหรียญ การ balance การวนกลับมา ถ้าท่านใดที่มีปัญหาขัดแย้งไม่เข้าใจเขาอยากเขาจะ balance ความรักความสัมพันธ์ให้ดีพยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์ให้ดีคืออยากวนกลับมา แต่ถ้าเขาเคยทำให้คุณเสียใจเรื่องสามเศร้าแม่หมอก็ว่าเขาอยากกลับมานะเพียงแต่มันคือสามเศร้าที่เจ็บปวดและเสียใจเนี่ยมันอาจจะหนักนะคะตรงนี้เนาะทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณสิบไม้เท้าที่ผ่านมาเขาทำให้คุณหนักใจมากแบกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเขาอยากกลับมาแบกอะไรหลายอย่างเพื่อคุณเป็นคนที่ทุ่มเทเพื่อคุณบ้าง นะคนนี้ทำงานหนักนะคะหน้าตาเคร่งเครียดนะตอนนี้ เอ่อมีคนที่อยากกลับมาง้อคุณนะทุกคนมันขึ้นมาตลอดเลยอัศวินถ้วยอยากกลับมาง้อคุณเดินหน้าจีบคุณเดินหน้าง้อคุณเดินหน้าเริ่มต้นใหม่ นะคะตรงนี้ The High Priestess คนเกิดวันจันทร์ นะมีอะไรมากมายในความลับของเขาที่เขาอยากบอกคุณ นะตรงนี้ที่ผ่านมาเขาเคยมีความลับก็ได้นะ Temperance นะคะเขาจะกลับมาแล้วเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้มันดีขึ้นให้มันชัดเจนขึ้นขอเพียงคุณให้โอกาส นะอันนี้เป็นไพ่รวมนะถ้าคุณ เขากลับมาแล้วเขาเหมือนเดิมคุณต้องรู้นะคะแม่แม่หมอมินว่าไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวคุณแล้วค่ะ ชีวิตของคุณนะดูเวอร์สิ้นสุดแล้ว อันนี้คนเกิดวันเสาร์นะสิ้นสุดแล้วของวงโคจรนี้ เขาไปเจอโลกใบใหม่ที่ไม่มีคุณก็ได้ที่มันไม่ดีมันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเขาหวัง มันล้มเหลวมันพังแล้วตัดสินใจผิดพลาดแต่ถ้าเป็นเรื่องขัดแย้งไม่เข้าใจ เขาก็ไม่มีคุณเขาอยู่กับตัวเองแล้วทำให้ตกผลึก นะคะตกตะกอนความคิดคิดได้ นะทุกคนคิดได้แล้ว บางคนนะคิดได้ เมื่อสายไหมไม่รู้นะคะแต่ตรงนี้อยากวนกลับมาแล้วความรักคือความเข้าใจคุณคือคนที่เขาอยากกลับมาเป็นคนที่คนสุดท้ายและไพ่เมเจอร์สุดท้ายนะคะอยากวนกลับมา ไม่อยากได้ใครแล้วหรือว่าคุณมีคนคุยใหม่แล้วหรือเปล่าเขาจะคิดไปไกลคุณเนี่ย เขาบอกไม่มีใครเติมเต็มและอบอุ่นได้เท่าคุณอีกแล้ว ไม่มีใครใช่ที่สุดเท่าคุณ The World เป็นรักเดียวรักสุดท้ายแล้วนะ เดินทางมาตั้งแต่ The Fool นะคะก่อนหน้านี้ก็ขึ้นจนถึง The World คือเมเจอร์สุดท้ายแล้วที่แบบ มันมันทางจิตวิญญาณทางความรู้สึกของเขามันเต็มอิ่มหมดแล้วหลายสิ่งหลายๆอย่างอ่ะเขาจะไม่ค้นหาไม่เฟ้นหาอะไรละมีคุณนี่แหละที่เขาอยากกลับมานะคะ เออหยิบมาสองใบเลย The Chariot นะคะกับ The The Moon The Moon เขาทุกข์เขาเศร้ามากไม่มีคุณชีวิตมันดำดิ่งชีวิตมันไม่มีความสุขนะคะมันอึมครึมมากๆเลย เขาอยากกลับมาง้อคุณนะคะจะเดินหน้าง้อคุณ คุณเป็น The Empress ของเขาวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์นะคะคุณเป็น The Empress ของเขา ไม่มีใคร ไม่มีผู้ใด แทนที่คุณได้เลยค่ะทุกคน หมอมินไม่รู้นะ เขารู้ตัวเมื่อสายไหม นะคะมีคนอยากกลับมา คุณเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่ใส่ใจดี ไม่มีใครเท่าคุณอีกแล้วบทที่คุณจะเข้มแข็งคุณก็นั่งบนบัลลังก์แล้วคุณตัดได้นะ นะคะ เนี่ยไม่มีใครเหมือนคุณอีกแล้วค่ะทุกคน ไพ่มันขึ้นมาเช่นนี้ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชม ดูดวงกับส่วนตัวกับหมอมินหมอมินขอแจ้งนิดนึงนะคะ หมอมินรับดูดวงน้อยลงมากๆแล้วตั้งหลายปีแล้วนะคะ แต่ก็ยังรับอยู่สำหรับคนที่คิดว่าอยากดูดวงจริงๆ แสดงว่าคุณต้องรอคิวได้ หมอไม่ได้มีคิวยาวนะคะถ้าคุณทักมาช่วงบ่ายๆ หมอมินอาจจะไม่ได้นั่งอยู่ตรงโต๊ะนะคะอาจจะเป็นแอดมินนะคะที่อาจจะคอยตอบแชทเพราะว่ามินไปทำอย่างอื่นค่ะทุกคนไปไร่ไปสวนไปนา อ่ะหมอก็พูดตรงๆไปไร่ไปสวนไปนาไป ไปทำอย่างอื่นนะคะตรงนี้ ถ้าถ้าคุณทักมานะคะก็จะมีคนให้คิวอาจจะเป็นคิวพรุ่งนี้ แต่ถ้าคุณทักมาก่อนเที่ยงหรือ สิบเอ็ดโมงพวกนี้ยังอาจจะมีคิวให้คุณอยู่ช่วงเย็นถ้าหมอมีคิวหมอก็จะไม่ได้ไปไหนหมอก็จะรอดูดวงถูกไหมคะ นะคะตรงนี้ ขอบคุณมากมายแต่ถ้าค่าดูใครถามมาทักแต่ถามค่าดูหมอมีขออนุญาตเลื่อนผ่านเลยนะ และท่านไทยบางทีทักมาตอนเช้าหมอตอบไป ทั้งวันเลยไม่เคยตอบอย่างนั้นนะคะเออแม่หมอก็ขออนุญาตบล็อกทิ้งนะเพราะคิดว่าทักมาเล่นๆนะดูดวงส่วนตัวกับหมอมินไม่ได้มีอะไรมากคุณอ่านค่าดูนิดนึงนะคะบางคนทักมาถามแต่ค่าดูทั้งที่หมอมินพิมพ์ไว้หมดแล้วค่าดูอะ รายละเอียดเบื้องต้นก็มีแล้วบางคนบอกไม่เห็นรายละเอียดเลยหมออ่ะแล้วคนคุณเห็นไลน์ได้ยังไง คุณกดไลน์เข้ามาแปลว่าคุณต้องเห็นดิ นะดูดวงคุณต้องพร้อมรอคิวได้หมอมินพิมพ์แบบนี้นะคะต้องพร้อมดูดวงตามวันเวลาที่นัดหมายหมอมินรับดูดวงตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาถึง สามทุ่มบางคนทักมาอยากได้ สิบเอ็ดโมงเงี้ยแปลว่าคุณคงไม่ได้อ่านนะคะหมอไม่ได้ว่าอะไรนะกลัวคุณเสียเวลา นะตรงนี้ขอบคุณมากมายค่ะมีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ